ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับพระเอกมาแล้ว F F-16 กับ Gripen ของไทยเรานั้นบินคู่ทิ้งบอมถล่มเขมรยับเยินกับฐานภูมะเขือที่เขมรพยายามจะยึดคืนหลังจากที่ไทยเราปักธงไปที่เรียบร้อยเรียกว่าวิ่งป่าแตกตะเลิดกันเลยทีเดียวครับพร้อมกับกองทัพบกของไทยเรานั้นส่งรถถังจอคาสิโนซึ่งยังรวมถึงทัพเรือของไทยเราก็พร้อมที่จะยิง support สนับสนุนเช่นเดียวกันแต่ยังมีที่แต่ก็ยังมีเรื่องราวเหตุผลที่เขมรนั้นออกมาโจมตีฐานที่มั่นทางทะเลของไทยเราครับเรียกว่าเป็นการแฉแบบหมดเปลือกสุดท้ายต้องเป็นปุ๋ยไปทั้งหมดสิบสามนายพร้อมกลับถอยร่นไปฐานที่ตั้งแบบเร่งด่วนแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็ยังอยู่กับเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราที่ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เริ่มที่จะมีการใช้อาวุธหนักกันมากขึ้นนะครับเขมรเองก็มีอาวุธวิถีโค้งรวมไปถึงปืนใหญ่หลายต่อหลายกระบอกพร้อมกับขีปนาวุธที่มุ่งเป้าจะยึดพื้นที่จากไทยเราคืนนะครับเนื่องจากไทยเราเองยึดพื้นที่ภูมะเขือครับในรอบสิบปีนะเพราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พื้นที่ภูมะเขือนี้ก็เป็นฐานทัพอันแข็งแกร่งของเขมรไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายเราก็สามารถยึดกลับมาได้โดยมีรายงานล่าสุดออกมานะครับจากฝั่งทหารอากาศเองหรือว่าทัพฟ้าของเราครับที่มีการส่ง F F-16 กับ Gripen ฉลามแห่งอันดามันครับแห่งกองบินที่เจ็ดโจมตียุทธบริเวณภูมะเขือสกัดอาวุธวิถีโค้งของกัมพูชากับอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นปราสาทตาเมือนธมซึ่งผลปฏิบัติการถือว่าลุล่วงพร้อมบินกลับฐานด้วยความปลอดภัยซึ่งรายงานนี้ก็มาจากกองทัพอากาศโดยตรงเลยนะครับมีการส่งเครื่องบินขับไล่ F F-16 จำนวนสองลำและก็เครื่องบิน Gripen จำนวนอีกสองลำออกปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ยุทธบริเวณเป้าหมายทหารครับทิ้งบอมสองแนวรบบริเวณภูมะเขือเพราะทหารกัมพูชานั้นเตรียมใช้อาวุธวิถีโค้งยิงใส่ฝ่ายไทยเราหวังที่จะกลับมายึดภูมะเขืออีกรอบหนึ่งอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นบริเวณปราสาทตาเมือนธมโดยเป็นจุดที่ทางทหารกัมพูชาเองได้มีการตั้งปืนใหญ่หลายกระบอกครับรวมถึงระดมพลข้ามมายังฝั่งประเทศไทยโดยไร้ทิศทางคือมากันแบบเต็มป่าเลยครับไม่มีการมาเป็นแถวนะมาแบบไร้ทิศทางเพราะเหมือนจะหลบวิถีกระสุนของไทยเราด้วยนะครับแต่ทัพฟ้าไทยเราไม่ทำให้ผิดหวังครับก็ส่ง Gripen สองลำ F F-16 สองลำทิ้งบอมไปเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งผลการปฏิบัติการเนี่ยทำลายเป้าหมายได้ทั้งสองจุดเลยลุล่วงไปด้วยดีครับโดยเขมรเองก็ยังจะเสริมกำลังมาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะล้มกันไปหลายรายดับกันไปหลายรายเป็นปุ๋ยไปหลายรายเนี่ยแต่เขมรก็มีความหวังว่าจะยึดปราสาทตาเมือนธมและยังยิงใส่ปราสาทแบบไม่สนว่าเป็นโบราณสถานของไทยเราก็มีการเคลมเหมือนกันว่าเป็นของกัมพูชาครับแต่ไม่ได้มีการจะรักษาแต่อย่างใดนะซึ่งยังยิงทำให้เสียหายด้วยสำหรับกองทัพของเขมรตอนนี้ไทยเราก็เริ่มไล่ตั้งแต่อาวุธเบาไปหาอาวุธหนักนะครับจากที่ ใช้ F สิบหก อยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นว่าเรามาใช้ Gripen ซึ่ง Gripen เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้จักดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงรายละเอียดแบบชัดเจนนะกับเครื่องบินรบ Gripen หรือที่เรียกกันว่าหรือที่เรียกกันว่าฉลามแห่งอันดามันนะครับแห่งกองบินที่เจ็ดก็ได้ออกโรงขึ้นบินแล้วเรียกว่าส่งพัสดุด่วนถึงเขมรกันเลยทีเดียวถือว่าเครื่องบินรบ Gripen เนี่ยเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศไทยเลยและสามารถทำลายเป้าหมายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีขีดความสามารถในการใช้อาวุธหลากหลายครับทั้งจรวดอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นและก็ระเบิดนำวิถีด้วยแสงเลเซอร์รวมไปถึงระเบิดร่อนแต่อย่างไรก็ตาม Gripen รุ่น C และก็รุ่น D เนี่ยถูกพัฒนามาเพื่อปฏิบัติการภารกิจรบทางยุทธวิธีครับเช่นการบินลาดตระเวนรักษาเขตดินแดนการลาดตระเวนทางทะเลการเข้าโจมตีเป้าหมายเหนือผิวน้ำอย่างเช่นเรือรบของข้าศึกหรือว่ากองกำลังของฝ่ายตรงข้ามที่รุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ป่าทึบโดยก็จะเป็นเครื่องบิน Gripen ที่สามารถบินปฏิบัติการได้ยาวนานถึงห้าชั่วโมงจากการติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรองโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงทางอากาศบินได้เร็วสูงสุดเนี่ยสองเท่าของเสียงนะครับคือเสียงที่เราพูดแต่ว่า Gripen ไปแล้วนะครับสองเท่าและมีรัศมีทำการเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรกันเลยทีเดียวก็เรียกว่าเป็นเครื่องบินรบที่มีขีดความสามารถและก็ศักยภาพเต็มเปี่ยมล้นมือกันเลยถึงแม้ว่าจะเป็นการบินที่เสี่ยงในรอบนี้ครับเพราะว่าฝ่ายของเขมรเหมือนจะมีการเตรียมจรวดต่อสู้อากาศยาน เค เอส หนึ่ง ซี ไว้ต่อต้านทัพฟ้าของเราด้วยนะครับแต่หน้าที่ต้องปกป้องกำลังรบและปกป้องประชาชนการที่เรามีเครื่องบิน Gripen บวกกับ F สิบหก เนี่ยมันทำให้เราเป็นต่อในเรื่องของการรบเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในแนวชายแดนเนี่ยที่เป็นป่าทึบที่ฐานราบของเราเข้าไม่ถึงรถถังของเราเข้าไม่ถึงก็เป็นการใช้ทัพฟ้าเนี่ยแหละครับบินว่อนทิ้งบอมอย่างเดียวส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับพูดถึงกองทัพภาคที่สองไปแล้วมาพูดถึงกองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างหรือว่ากองกำลังบูรพาโดยล่าสุดเนี่ยทหารเขมรก็ยังเหิมเกริมไม่หยุดนะครับรุกชายแดนไทยตลอดแนวเลยและก็มีการล้ำแดนไทยสี่จุดในจังหวัดสระแก้วหวังเบี่ยงเบนให้ไทยนั้นรบหลายด้านเพื่อที่จะกระจายกำลังแต่ว่ากองกำลังบูรพาของไทยเราครับได้มีการผลักดันทหารกัมพูชาออกจากสี่พื้นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับตึงกำลังเข้มตลอดแนวเดินหน้าอพยพประชาชนออกจากจุดเสี่ยงโอ้โหงานนี้มาทั้งกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองรวมไปถึงทัพฟ้าและก็ทัพเรือเขมรคือตั้งใจจะประชิดแนวชายแดนของเราจริงๆนะครับแต่พอดูศักยภาพกันแล้วเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้มันวัดกันไม่ได้ซึ่งกองทัพภาคที่หนึ่งของเราหรือว่ากองกำลังบูรพาครับได้มีการเข้าดำเนินการใช้กำลังทหารเนี่ยผลักดันและรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของฝ่ายกัมพูชาที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยเราอันเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สาม จำนวนสี่พื้นที่ด้วยกันโดยก็เป็นบริเวณแนวชายแดนทั้งหมดเลยได้แก่อำเภอตาพระยาสองพื้นที่อำเภอโคกสูงสองพื้นที่ซึ่งผลการปฏิบัติงานครับก็สามารถผลักดันกำลังฝ่ายกัมพูชาออกทั้งสี่พื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วปัจจุบันเนี่ยตรึงกำลังและทำลายฐานที่มั่นกัมพูชาแล้วในชายแดนจังหวัดสระแก้วของเราและล่าสุดนั้นกองกำลังบูรพาครับก็ส่งรถถังตรึงแนวชายแดนเขมรซึ่งเป็นรถถังหุ้มเกราะด้วยครับบริเวณแถวตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศตรงข้ามปอยเปตของกัมพูชาก็เรียกว่าจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยทั้งคาสิโน รังของขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือมีการเรียกง่ายๆว่าเป็นหม้อข้าวของฮุนเซนสมเด็จแห่งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งจุดนี้เนี่ยถามว่ามันมีการปะทะที่รุนแรงไหมก็ไม่รุนแรงนะครับเราสามารถผลักดันได้ก่อนก็เลยไม่ได้เป็นการปะทะในแนววงกว้างคือเขมรพอเห็นเราแล้วเนี่ยโอ้โหก็หวาดหวั่นเลยครับตอนนี้เขาดับเป็นเบือนะต้องบอกว่าดับเป็นเบือจริงๆแต่ยังไม่ได้มีรายงานอย่างเป็นทางการเท่านั้นคิดยังไงครับคือมาบุกทั้งโซนช่องบกโซนเหมือนทมโซนหลายๆในอีสานของเราและก็มาบุกภาคกลางของเราอีกรวมไปถึงยังมาบุกภาคตะวันออกแนวทางทะเลของเราอีกเหมือนใจไทยเราเนี่ยกระจายกำลังซึ่งแผนการแบบนี้เนี่ยเราใช้ Gripen กับ F สิบหก บินว่อนเนี่ยมันก็น่าจะเอาอยู่แล้วก็อย่างที่บอกครับลูกทัพฟ้าของเราไม่หวั่นโฉบเฉี่ยวไปมาถล่มทหารเขมรที่ตั้งอาวุธวิถีโค้งปืนใหญ่จะส่องภูมะเขือของเราใช่ไหมสุดท้ายจบเฮติดตั้งอาวุธยังไม่เสร็จเลยครับโดนจัดหนักจัดเต็มไปเสียก่อนนี่ก็คือรายงานล่าสุดตลอดแนวชายแดนนะครับส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่สองครับทางฝั่งกองทัพเองก็ได้ออกมารายงานปฏิบัติการสำคัญเช่นเดียวกันก็มีการบอกว่าการสู้รบยังคงมีการปะทะอย่างต่อเนื่องและมีการเตรียมพร้อมเพิ่มเติมกำลังของทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและก็เขมรโดยเฉพาะพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าซัมแตช่องตาเท่าภูมะเขือปราสาทตาควายและกลุ่มปราสาทตาเมือนทมก็ยังมีการยิงปืนใหญ่ตกในพื้นที่พลเรือนหลายแห่งเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากเรามีการอพยพไปทั้งหมดแล้วแต่ว่าพนักงานคาสิโนของชาวกัมพูชาเองก็มีการออกจากบ่อนชายแดนนะครับตรงข้ามช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรัมย์โดยตลอดช่วงบ่ายของวันนี้ครับกองกำลังของกัมพูชาก็มีการระดมยิงด้วยปืนใหญ่ยิงลูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อย่างหนักโดยมีความพยายามรุกรานในพื้นที่สำคัญอย่างเช่นพื้นที่ซัมแตภูผีช่องตาเท่าและก็ปราสาทตาเมือนทมซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารของไทยเราก็ได้ทำการตอบโต้อย่างเท่าเทียมมาแบบไหนเอากลับไปแบบนั้นตามลำดับด้วยการใช้อาวุธประจำกายและก็การยิงปืนใหญ่นะครับซึ่งยังรวมถึงการใช้กำลังทางอากาศยิงทำลายเป้าหมายที่ช่องอานม้าภูผีช่องตาเท่าช่องบันไดหักและใช้กำลังเข้าผลักดันข้าศึกที่ภูมะเขือปัจจุบันเนี่ยไทยเราก็สามารถยึดพื้นที่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแนวเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งเป็นแผนที่ที่เรายึดมาตลอดโดยพื้นที่นี้เนี่ยมันเป็นของเราครับแต่เขมรมายึดไว้ประมาณสิบปีได้ส่วนในพื้นที่ปราสาทตาควายครับกองทัพภาคที่สองบอกว่ายังคงมีความพยายามผลักดันอยู่แต่ก็มีข้อจำกัดเรื่องของการใช้กำลังใกล้กับโบราณสถานซึ่งพื้นที่ที่มีการปะทะหนักได้เนี่ยก็มีภูมะเขือครับหกครั้งพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมสี่ครั้งพื้นที่ช่องบกสามครั้งพื้นที่ช่องอานม้าสามครั้งพื้นที่ซัมแตสองครั้งและพื้นที่ช่องตาเท่าสามครั้งส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังครับก็มีอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษอีกจุดหนึ่งก็เป็นพื้นที่อำเภอกาบเชิงและอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์คาดว่ากำลังของฝ่ายเขมรเองจะใช้การยิงปืนใหญ่เพื่อที่จะมุ่งทำลายชีวิตและก็ทรัพย์สินของพลเรือนไทยเราเพื่อกดดันทางการเมืองให้รัฐบาลไทยนั้นตัดสินใจยุติการต่อสู้ในสภาพที่เสียเปรียบก็อย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดเลยครับเขมรจงใจที่จะยิงใส่พลเรือนเราเพื่อที่จะให้เรายอมว่าเราสูญเสียเยอะหรืออะไรต่างๆนานาแต่เราเองก็มีการอพยพไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งรัศมีที่เขมรยิงได้รอบนี้ก็ถือว่าปืนของเขาหนักนะหนึ่ง ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ในช่วงที่เขากำลังติดตั้งเนี่ยทัพฟ้าของเราก็ส่ง F สิบหก กับ Gripen ไปโจมตีแล้วนะครับก็ยังไม่มีการพิสูจน์ทราบออกมาว่าพังหรือไม่พังแต่ที่แน่ๆเนี่ยน่าจะขวัญกระเจิงไปทั้งฐานนะครับพอเห็นเครื่องบินไทยเราทั้ง Gripen และก็ F สิบหก จนถึงตอนนี้ครับทางฟากฝั่งฮุนเซนหรือว่าเขมรเนี่ยก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจำเป็นต้องปิดน่านฟ้าเหนือพื้นที่เผชิญความขัดแย้งและก็อ้างว่าไทยนั้นยกระดับการโจมตีเปลี่ยนเส้นทางการบินทางสื่อของเขมรครับออกมารายงานว่ากัมพูชานั้นปิดน่านฟ้าทันทีโดยสายการบินต่างๆได้รับคำสั่งให้เปลี่ยนเส้นทางการบินเพื่อความปลอดภัยรวมถึงกำหนดระดับความสูงขั้นต่ำของเที่ยวบินสำหรับเส้นทางที่อาจมีความเสี่ยงก็มีการอ้างว่ากลัวกองกำลังไทยครับจะยกระดับการรุกรานทางทหารซึ่งเจ้าหน้าที่จราจรของกัมพูชาเองก็บอกว่าห้ามเที่ยวบินบินต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตรในพื้นที่ระหว่างสนามบินนานาชาติเสียมเรียบเก่าและก็จังหวัดไพรินและอีกประการหนึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของการปะทะในครั้งนี้เลยนะครับก็คือเขมรมีการใช้โดรนในการเริ่มต้นสงครามซึ่งตอนนี้พวกเขากำลังรวบรวมโดรน เอฟ พี วี เพื่อที่จะนำมาติดอาวุธใช้โจมตีทหารไทยเราครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องระวังมากเพราะว่าการใช้โดรนเนี่ยมันอันตรายนะครับแล้วเราก็ทำอะไรได้ยากด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทหารไทยเราทุกกองทัพทุกหน่วยเลยแต่ผมอยากจะอัปเดตอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับกองทัพเรือของเรานะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเขมรยังเงียบอยู่หลังจากสูญเสียทหารที่มาบุกโจมตีไทยเราเนี่ยอยู่ๆก็มาตอนเช้าตรู่เลยครับแต่ว่ากองทัพเรือนั้นมีการแฉแผนเขมรที่จะยึดดินแดนไทยเราตรงพื้นที่บ้านจำรากจังหวัดตราดโดยในช่วงดึกของเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการโจมตีกองทัพเรือไทยเราครับทางฟากฝั่งทหารเขมรเองก็ขยับกำลังล้ำแดนแต่ว่ามาเจอกับทหารเรือของไทยเราก่อนก็มีการตอบโต้ด้วยปืนคอปืนใหญ่พร้อมกับส่งคำเตือนถึงเขมรจนตอนนั้นเนี่ยเขมรเองมีการเตรียมวางปืนกลหวังที่จะยิงใส่ไทยในบริเวณพื้นที่หาดน้อยตรงเกาะกงซึ่งก่อนที่จะโจมตีกันครับกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีกับตราดเนี่ยก็ตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารเขมรที่มีการเสริมกำลังเข้ามาเป็นจำนวนมากส่งผลให้ฝ่ายไทยเราก็มีการประกาศกฎอัยการศึกทันทีจากนั้นทหารกัมพูชาเองในฝั่งธมดาตรงข้ามบ้านหนองรีตำบลชำราบจังหวัดตราดเนี่ยก็ได้ขยับกำลังล้ำแดนเข้ามาที่แผ่นดินไทยสามจุดโดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้นะครับกำลังทหารนาวิกโยธินไทยเราและก็กองทัพเรือได้เตรียมพร้อมยุทโธปกรณ์และพร้อมรับมือซึ่งก็เป็นแบบนั้นทหารเขมรเนี่ยเปิดฉากใช้อาวุธหรือนำกำลังบุกเข้ามาจนในที่สุดครับมีการปะทะกันเมื่อช่วงเวลาประมาณตีห้าส่งผลให้ฝ่ายไทยเนี่ยต้องใช้ปืนคอรวมถึงปืนใหญ่ยิงตอบโต้จนทำให้ฝ่ายกัมพูชานั้นถอยกลับฐานที่ตั้งไปและเป็นผุยไปทั้งหมดเนี่ยสิบสามนายกับเวลาเพียงแค่สามสิบนาทีในการปะทะรวมถึงบาดเจ็บอีกเจ็ดสิบเอ็ดนายก็เรียกว่าศึกครั้งนี้ทหารนาวิกโยธินครับได้ใช้หลักการตอบโต้เท่าที่จำเป็นแค่นั้นนะยังไม่ได้มีการโจมตีหรือว่า รุกรานเพียงแค่เป็นการป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยไทยเราเท่านั้นและก็ปัจจุบันเนี่ยยังคงวางกำลังดูแลสถานการณ์ต่อไปพร้อมกับกำลังสนับสนุนทางเรือโดยก็มีรายงานจากผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินของไทยในพื้นที่นะครับว่าได้ส่งคำเตือนถึงทหารเขมรบริเวณหาดน้อยเกาะกงที่เตรียมวางปืนกลและก็อาวุธหนักหวังยิงเข้าไทยซึ่งตอนนี้กำลังทางเรือของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะยิง support จากทะเลถึงแม้ว่าจะมีปัญหาชายแดนจังหวัดตราดก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกำลังทางเรือของเราก็พร้อมยิง support เหมือนกันนะครับแล้วเป็นการรวมยุทธวิธีด้วยนะก็คือเป็นการเข้าร่วมยุทธพิฆาตไพรีกับแผนจักรพงศ์ภูวนาถโดยก็มีหมู่เรือพิฆาตหน่วยซิลร่วมภารกิจนะครับนำทัพโดยพลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชผู้บัญชาการกองเรือยุทธการโอ้โหงานนี้จัดหนักจัดเต็มเหลือเกินเขมรจะมีที่อยู่ไหมล่ะครับถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้ผมคิดว่ากองทัพเองครับก็น่าจะมีการประเมินสถานการณ์ไว้แล้วแหละจุดไหนที่เราจะใช้อาวุธหนักจุดไหนที่เรายังพอต่อต้านได้นี่เรายังไม่ใช่การรุกรานการโจมตีนะเป็นไม่แค่การป้องกันและก็ตอบโต้เท่านั้นแต่พวกเขาเองก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับยังเปิดแนวรบอย่างต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยเปิดแนวรบจำนวนสามปราสาทนะครับก็มีปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายรวมไปถึงช่องจอมลากยาวมาตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์จนถึงจังหวัดสุรินทร์กันเลยทีเดียวและก็ยังคงมีการประทะอย่างต่อเนื่องและนี่ก็คือการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการประทะแนวชายแดนในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับทหารไทยเราทุกหน่วยทุกเหล่ากันด้วยนะครับและก็ทุกคนรวมไปถึงพี่น้องชาวไทยเราที่อยู่ในพื้นที่อดทนกันไว้นิดนึงถ้าเกิดเรายึดได้ยุทธศาสตร์หลายจุดเนี่ยเขมรอาจจะยอมเจรจาและก็ยอมแพ้ไปในทันทียังไงก็รอรับชมติดตามกันกับเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ชายแดนในคลิปต่อไปกันได้นะครับในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย